สิบขวด
สิบห้าแล้ว
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดขวด
ยี่สิบสามขวด นี่แหละคือช่องว่างระหว่างพวกเรากับนักแข่งมืออาชีพจริงๆ
พี่เหิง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 พี่มันโคตรเทพเลยยี่สิบสามขวดเลยนะเว้ยชนไปแค่สองขวดเองอะผลงานขนาดนี้ไม่ใช่แค่เมืองจิงไห่หรอกทั่วประเทศเลยก็ติดอันดับต้นๆแน่
พี่เหิง ฉันนึกออกแล้วเขาคือเขาคือหลี่เหิงหลี่เหิงจากหลีกอาชีพระดับประเทศอยู่อันดับยี่สิบแปดของประเทศเลยนะ
ๆอะไรนะที่ยี่สิบแปดของประเทศแย่แล้วแบบนี้จะเล่นยังไง
ถึงตาพวกคุณแล้ว
โอ้ยเจอบอกพ่อมาตรงๆเถอะลูกเปิดได้กี่ขวดกันแน่
สักสามสี่ขวดมั้ง
แค่สามหรือสี่ขวด เราต้องเปิดให้ได้ยี่สิบแปดขวดขึ้นไปมันจะเป็นไปได้ยังไง
เราจะไปชนะได้ยังไงล่ะ
อาโจ นายไปเถอะ
เหล่าเซิน
พ่อ
พ่อพ่อให้ผมไปเถอะอย่างน้อยก็เปิดได้สองสามขวดถ้าให้เขาไปแล้วต่างจะยอมแพ้ตรงไหนผมไปเอง
โอ้ยเจอ
เสียเวลาเปล่าๆ
อุ้ยเจอ
โอ้ยเจอ
<laughs> แค่นี้เองเหรอแค่นี้ยังจะแข่งอีกเหรอ <laughs>
ไอ้เพื่อนเมื่อก่อนเล่นแต่รถปั๊มหรือไง
เฮ้ย รอบนี้ พวกแกแพ้แล้ว
ยังแข่งไม่จบเลยจะนับยังไงว่าแพ้ ส่งอีกคนลงมาก่อนพอแข่งจบแล้วฉันจะคิดคะแนนให้พวกแกเอง
พี่เหิงเราชนะอยู่แล้วไม่ต้องเปลืองแรงหรอก
ดูออกเลยว่าเป็นมือสมัครเล่นชนะไปก็ไม่ภูมิใจหรอกว่าไงล่ะ รอบนี้น่ะ พวกคุณต้องโชว์ของจริงแล้วล่ะ
พี่แชมป์งั้นพี่แข่งแทนผมที
ฉัน โอเค งั้นฉันขอสู้ตายเลยแล้วกัน
เดี๋ยวก่อน รอบนี้ ให้อาโจลงแทน
พ่อ นี่เขาเป่าหูพ่อด้วยอะไรเนี่ยถึงใช่ขี้แพ้แบบนี้
อาโจ ฝากด้วยนะ แค่ครั้งนี้เท่านั้น
เฮ้ยแค่เด็กฝึกยังจะกล้าลงอีกเหรอวะลุงเสิร์ชให้ฉันลงเองครับยังพอมีโอกาสถ้าให้มันนั่นไปไม่มีทางเลยสักนิด
เขาขับไม่เป็นด้วยซ้ำ
ทีมไก่กาแบบนี้ก็แบบนี้แหละหาคนดีๆสักคนก็ไม่มีฉันว่านะเลิกแข่งซะเถอะไปล้างรถยังดีกว่า
หรือว่า
ขับรถไม่เป็นแท้ๆยังกล้าขึ้นไปอีกพวกแกเนี่ยรีบกลับบ้านไปดีกว่านะพอบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามให้เขาลงอ่ะ เอ๋
ไม่ใช่ มันไม่ง่ายแบบนั้นแน่
ดาวน์โหลด NetShort เพื่อดูตอนถัดไป